สวัสดีค่ะ น้องบีมนะคะ จากบริษัท ICP นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านพิชิตการเกษตรนะคะอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมามอบของรางวัลจากตัวโครงการบัตร member card นะคะขอแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ ว่ามาจากที่ไหน
สวัสดีครับ นายปานธนาศักดิ์ครับน้องแฟรงค์ครับจากจังหวัดมหาสารคามครับผม
ตอนนี้ปลูกพืชอะไรอยู่คะ ถึงได้แอร์ตัวนี้ไป
อ๋อ ช่วงนี้ปลูกอ้อยกับมันสำปะหลัง
ของรางวัลตามนี้เลยต้องทำยังไงบ้างคะ
ครับก็ถ้าอยากได้ของรางวัลตามนี้นะครับก็ ซื้อผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยท็อปวันครับ
แล้วก็
แล้วก็ สมัครบัตรสมาชิก ICP นะครับเสร็จแล้วก็รับแต้มสะสมตามปริมาณที่ซื้อครับผมบัตรไหนก็ได้สะสมง่ายแลกได้เร็ว
บัตรไหนก็ได้สะสมง่ายแลกได้เร็ว
ICP.